ดูดูกูแปลงร่างดูกูแปลงร่าง จะแซม
เอ้ย โอ้ย
<laughs>
เดวิดมาร์ติเน
ไอเหี้ย
ส
ไหนเดวิดมาร์ติเนสไหนมาร์ติเนส
จะแซมเอาไม่ใช่นี่เปลี่ยนร่างเลยจ้าเออจะแซม
เนสเดวิด มาร์ติเนสมาร์ติเนส
เดวิดมาร์ติเนส
มาร์ติเนสเดวิดมาร์ติเนสเดวิดมาร์ติเนส
เก้าสแมัชเก้าสแมัชเก้าสแมัชอีอ
อืมบินี
อีอี
ไอสัตว์กูก็เติมเหมือนกันหนึ่ง
หลบหลบ
Robux
เดวิดมาร์ติเนสเดวิดมาร์ติเนสเดวิดมาร์ติเนส
Super speed
เอ้ยกูบินได้ด้วย ไอ้เหี้ยกูกูจะไปที่โลกยังไงอ่ะกูอยู่แอสการ์ด
เอ้ยฮาร์รี่พากูไปแอดการ์ดดิ
มึงก็กด อาหาไปไงอ่ะ
มันมันบินออกไปได้เว้ยมึงบินออกนอกโลกได้มึงจับกูอะใช้ท่าจับอะแล้วก็บินออกนอกโลกอะมันบินได้เว้ยเดี๋ยวกูจะเอ้ยกูขี่แบทวิงไปได้นี่หว่าไปนี่หว่า
มึงไม่มี Batwing เหรอ มึงก็มี Batwing ไม่ใช่เหรอ
เราบินไปนี่หว่าฮาเล่ไปหาไอ้กันกันเถอะเฮ้ยความเร็
แสงของกูป่ะ
ว
แสงไบฟอร์สอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมึงออกมามึงออกมาออกมายังอะตามยานกูมา
ออกออก
มันอยู่ไหนวะ
อ่ากูไม่เห็นกูไม่เห็นไอ้นั่นมึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเจอแอดการ์ดแล้ว
ตรงไหนวะ
บินหาอยู่แถวดวงอาทิตย์อะ
แม่งอย่างช้า
กูมาหาแล้วแบทวิง
ไอ้ Silver Surfer มันต้องเร็วกว่านี้ดิวะ
มันมันเพิ่มไม่นี่ได้เปล่า
ไม่ได้มันเป็นบอร์ดกับกาบบอร์ดลอยตัว Roblox
มาแล้วความไวเจ็ดร้อยไมล์ต่อชั่วโมงอันนี้มันเปิดไบฟอสทำหาเลยนะ
เอ้ยกูเห็นนะแอสการ์ดแอสการ์ดไม่ใช่สถาน
มึง
เอ้ย
ที่
ลอง
<laughs> โอ้ยแบทแบทวิง
ถูกโจมตีด้วย พลังไบฟอร์ส <laughs>
<laughs> แบทวิง
เฮ้ยบิงบิงแวต
ว่าไป
ดูบิ
<laughs>
ทำไมเราไม่ให้กันมันเปิดไบฟอสกลับมา
งแวตดิ มีโยนฮอ
ลง
ที่โลกอะ
จอด
กูลอง
เอ้ย
<laughs> กูวาร์ปเลยเฮีย
เอากลับมาแล้ว เอากูกลับมาแล้ว
โอ
กู
มันได้แค่
้
ยึดแอสการ์ด
นี้อ่ะ
ยยังมา
เลยเอ้ยแต่ตามรอแล้วถ้าเกิดว่ากูไปที่ไหนที่นั่นโดนกาแล็กตัสกินนะ
เฮ้ยบูส ฉันบูส บูส บูสบูสเวนบูสเวน
อ่ากันกูว่าแอสการ์ดมึงไม่รอดแล้วล่ะ
อ๋อ
บูสเวนบูสเวนใส่สูท
เอ้ย
กูกำลัง
กลางปีก
พา
แบทแมลงกลางปีก
<laughs>
ไหนนะ
แบทโมบิล
อ่า
ทำไมแอสการ์ดมีเจดีด้วยแล้วมันอะไร
แบทโมบิล
แอสการ์ดประเทศไทยอะ
วัน
เอาไบฟอร์สบักแล้ว
ดึง นิ่ง explosion explosive ฟักแบง อินฟราเดนเกรเนดชิปโตไน
ทำไมแอสการ์ดมันเล็กจังอ่ะ กูจำได้ว่าแอสการ์ดมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> จอขาว
ขาวเอ้ยมันวิ่ง
หากูเจอเปล่า
The deep the deep the deep the deep
เจอเว็บวีเวอร์
the deep the deep
ทำไมมันถึงบินได้อะเอ้ยทำไมยานอวกาศมันลอยขึ้นอ่ะ
deep ไอ้ประกันมันอยู่ในยานอวกาศแน่เลย The Deep มาแล้ว The Deep
ไม่ตัวเลย
เอ้ย
เดดีฟ
แมน อย่างอย่างนี้ต้องบินหนี
แล้ว The Amazing Spider-Man กับ Spider-Man ต่างกันยังไง
เฮ้ยแม่งบินสูงเกินไปแล้ว
เนาะห้าโลห้า Robux เพื่อเล่น
ไปบ้านไอรอนแมนพวกมึง หากูเจอเปล่า
แย่ละ
บ้านไอรอนแมน
กูรู้แล้วมันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
มึงเป็นคน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูมาทวงบ้าน
บ้าน ยิงมาดิยิงเข้าอ่ะ
เข้าดิ
ยิงดิ
เอายิงไม่ออก
ว้าวยิงเข้าอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไอเมย์
ยิง
ไม่ต้อง
ยิงไม่เข้าเฮ้ยไม่เข้า หายไป
เฮ้ย อะไรวะ
งงเลยดิงง
อย่างนี้ต้องยึดยาน
เออมีเลดฮูด
ยึดมาเอ้า
มากูอย่า
ยึดมา
ใช่
อย่า
ขับยังไงเนี่ยเอายึดยานเลยกู
อย่าไอ้สัตว์ มันยิงเหี้ยเลย
เอ้า ยานแตก
บาด
เอ้กู
ผมบาดมาแล้ว
กูกูเป็น
ไอ้เหี้ยนั่นอะไรวะน่ะ
หิน
อ๋อกูไปอะไรเหี้ยไม่เล่นด้วยละ
งงอะดิงง แม่งสู้ไม่ได้
บ้านโทนี่อยู่ไหนอะพวกมึง
เฮ้ยดูในหินบินตามมึงอยู่อะ หินหิน
กลับมารับแหละ
หินบินตาม
เฮ้ย
บ้านบ้านโทนี่อยู่ไหน
นี่
อ้าวไม่เจ็บ
เออไม่ต้องแล้วมึงมันไม่อยู่แล้ว
อ้อ มาแล
ชน้เลยไอ้เหี้ยมัน
ว เฮ้ยกูได้ยินเสียงหัวใจของมึงว่ะกัน
อะไรวะตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีวิงเจ็ตอ่ะ
กูได้ยินเสียงหัวใจของมึงว่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เล่นซูเปอร์แมนอ่ะ
แต่มึงหากูไม่เจอหรอก
แต่กูหามึงเจอแล้วไงเอามึง
มันก็น่าอยู่ข้างกูไม่ใช่เหรอ
นะ
แย่แล้วแหละ
ไอ้ยา
กูเห็นกูเห็นเสียงหัวใจอันอ่อนแอของมึง
เหี้ยแม่งเฮ้ยมันอึดไอ้สัตว์ มันอึดว่ะไอ้เหี้ย
กูเห็นมันหมดแล้ว มึงไม่อยู่นิ่งมึงก็ปากูไม่โดนไอ้กวกเอ้ยอ้าวทำยังไงอะทำยังไงอะทีเนี้ยเอา
ไอ้มัน อ่าอย่า
เอาไปเอา
โอ้ย ไม่ ไม
เอาได้อากาศ
่
อะไรวะน่ะ
แล้ว กันอยู่ในยานป่ะ
ไอ้เหี้ยออกนอกโลกไปแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้กูอยู่คนเดียวเลยเอาอวกาศเนาะ
กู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 ตามเครื่องบินมึงมาอยู่
ไอ้เครื่องบินตกเครื่องบินตก
ไปแล้ว นี่มันเสียเว้ลาเปล่า
เฮ ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่าชิบหายตรงนี้
โอ้ยหมุนหมุนโอ้ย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 เสียการควบคุมเสียการควบคุม
เฮ้ยยานแม่ง energy หมด
ไปขึ้นไปข้างบนยังไง
อ้าวแย่แล้วแหละอย่างนี้กู
ไอ้เหี้ยอย่างหนังเลยสัตว์
กูเข้ามาในนี้แล้ว
อย่าอย่าเอาบินหนี
อ้าวกูควบคุมแทนเลย อืม อย่างนี้ทำลายทิ้งได้ไหมเนี่ยเอาค้างเอาค้าง
อ้าว อ้าว
เอาค้างเอ้ยอย่า
อ้าวไอ้ เหี้ยบินมาต่อย
อย่าอย่าอ้าว เอาเนี่ย เอาไหมอ่ะ
แม่ง เงียแม่ง เงียแม่ง
ทำไมถึงไอตัว
เอาไหมอ่ะ
ทำไมมันแรงกว่ากูวะ
ละครที่มัน คือมันทำอะไรวะ
กูซูเปอร์แม
งง
อะไรนะหนู
น
ไอตัวละครที่มันล็อกอยู่นี่คือยังไงวะ
กูซูเปอร์แมน
เออ
เจ็บดิไอ้ล่วงตก
อุ้ยเดด
เออ
สู่พื้น ไอ้ยานนี่มันอะไรวะเนี่ย
บริษัทของแฮร์รี่ออสบอร์น
เอ้ ย
เฮ้ย
โอ้
มันยกได้มันยก
ควบคุม
ปล่อยยานโอ้ย ปล่อยปล่อย
ควบคุม
ออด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 เฮ้ย
ควบคุม
เออ
เฮ้ยช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือยาน
ควบคุม กูพาลงน้ำเลย
ปล่อยเดี๋ยวนี้เอาไอ้เหี้ย แจกการ์ดนั่นน่ะ
แจกการ์ด กลับมาหนีกลับมาหนี
แจกการ์ด แจกการ์ดมันรวย
กลับมาหนี
มันยัง
กลับมาหนีเอออย่างนี้ต้องเอาพ่อมันมา
กูชอบคำนี้เลยต้องเป็นต้องเป็นตัวเหี้ยอะไรที่ไม่เกี่ยวกันแน่นอน
เว
เอา
อ่ะ
ไม่เกี่ยวดิ
พ่อ
เรียกพ่อสิ
พ่อมัน พ่อมันเลเซอร์ใหญ่ยังวะ
เออแน่นอนกูเป็นพ่อมึงเลยนะเว้ยยืนนิ่งอย่างนี้เนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอาตอนสู้คนนี้ได้ป่าวะ
หายแล้ว
ไอ้เครื่องติดติดดับดับเหรอ
เครื่องเริ่มพังอะ
มัน
ไม่ไหวยา
กูพ่อมึงเองอะ
คุณกระป๋องไปไหนกันแล้ว
เงินหนีเข้าบ้านเลยพ่ออย่าทำลูก
กลับบ้านเลยลูก มองตรงหน้าต่างนี่ไม่มีดวงอาทิตย์อยู่ด้วย
เออมึงกูเจอสแตนลีย์
ไปไหนแล้ววะ
เข้าใหม่แบบ
โอ้ยมา
ออกเกม
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ห้องกูออกไป
โอ้ยสมา
เฮ้ยทำไมมึงชนะกูอะ
นี่ไงโอ้ โหกูยังโหดไออาซิโมะนี่สุดโหดเลย
มึง มึงอย่างมหาอำนาจเลยฮะเล่มึงระวังนะ
อยู่ไหนกันนะ
ไม่มหาอำนาจอะ
เล่นหมอนี่เจอ
เอ้ยกูยึดบ้านเลยไม่อยู่บ้านอย่างงี้
เจอเอเท
ยึดบ้านเลย
ไอ้กูเอเทน
ยึดบ้านเลยกูสร้างกองทัพเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยแม่งร่วมมือกันกูบาดเจ็บตอนนี้
โอ้
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยมาแล้ว กูยึดเลยนี่นี่นี่เฮียมดกองทัพมด
ให้ ดี ซี อี ยู แบทแมนไหนมึงเป็นเอฟเฟกต์
ยิงเนียวเอม
มด ปล่อยมันออกมา ปล่อยมันออกมา
เนี่ยมด
เฮ้ย
ยิงมด มดมันทำอะไรได้มันยิงมด
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเฮียมันยิงไปกูแล้ว
เออ บ้านของฉัน
โอ้ยเชี่ยเหรอวะ
มันเสกรถยังไงพวกมึง
<laughs> กูเพิ่งมากูไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยยังไม่ไปเฮ้ย
ด็อกเตอร์ต๋อง <laughs>
อ้าวทำยังไงอะไอ้เหี้ย
ด็อกเตอร์ต๋องไปไหนแล้ววะ
อ้าวอมตะแล้ว ว้า
<laughs>
อมตะ อมตะอมตะ
เฮ้ยมันอมตะจริง
<laughs> อมตะ แอนตี้กอปตี้
โมแกนเลย เย้ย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 
เวนอะ
โอ้อเวนเจอร์
เวนเจอร์เซมเบิลอะตอนเนี้ย
ไอ้กูไปคิดต้นไม้อะไรคิดต้นไม้ต้นไม้โจมตีคิดต้นไม้
เดวิดมาร์ติเนส
โจมตีได้คิดต้นไม้
<laughs> เฮียซันเดวิดฮานเฮียแมงแบทแมน
เฮ้ยแย่แล้วฮิวเฮ้ย้ฮิว
โอ ยสว่าง
ฮิวฮิวไม่ได้
โอเคเดี๋ยวกู
ไอ้อย่าลบคลิปเนียนมึง
hello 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 hello
อยู่ที่นี่แล้วตอนเนี้ย Doctor Strange ที่แข็งแกร่งที่สุด
ไปทางไหนวะบ้าน บ้านไกลไปทางไหนวะ
บ้านกู
นั่น damage ของมึงเนี่ย
ทางนี้แบบวะ
เจ้าของแท้
ไม่ได้
อ้าว
<laughs>
เร็วเร็วมาก
Why so serious
เร็วมากเร็วมาก
เอ้ยมึงลงมาก่อนดิ โอ้มันชนกู
อเจนเดอร์อเซงเกอร์
ถ้าบักได้นะ
เจนเดอร์อเซงเกอร์อะไรวะ
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม เอ็กฟอร์ด
หลังวันนะ
นี่อะไรอ่ะ
ว้าวบาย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 
ไอ้กู
บายบายมันอยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้การลงมานี่ก่อน
บายเอ้าไม่ได้อยู่นี่กันแล้วเหรอ
การนี่กูมีอะไรให้ดูกัน